ยาย
ฮะ
ไม่ยังละเมื่อกี้นี่
เหยียบขี่หมา
เห็นหมาบ่เหรอ
ว่ามีแต่ขี่มันก็ห้องได้
เหยียบมันตายนะ
เออมีแต่ขี่มันก็ห้องได้
ห้องว่าอย่างไร
มันเอา
สวัสดีพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้ทีมงานเฮากะกำลังสิเซตงานแล้วนะครับผม
จ้ะ
มายายเนาะยายครับขอบคุณหลายๆยายเด้อที่
จ้ะ
ได้ถ่ายคลิปได้มวนน้ำกันเคียงคือเก่า
อ้าว บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาอย่าให้ที่เรา
หน้ากูเป็นจังซี่
หัวดังกว่าเลยวันนี้สกอตว่าสกอตขอบคุณพี่น้องครับผม
อืม
นะครับที่นี่เมืองเลยนะครับ
เดี๋ยวก็
ไปไซต่อนี่
ก็สิกลับบ้านพุ่นแล้ว
เมื่อบานเขาบอก
เพิ่นบ่ให้ปากแฮง
มันไปเผาแห้งบอก เขาไปปาก เขาไปปากแห้ง
ขอบคุณเจ้าหลายๆเจ้านี่คือแสงสว่างของข่อยอีหลี อันนี้ตีอันที่อ้ายแล้วเอามาใส่
กำลังได้กำลังได้
ใส่อ้อยใส่มันสำปะหลังแล้วหนึ่งใส่ข้าวโพด
เป็นอย่างไร
บลูพัดฟ้าลั่นพุ่งสถานแผ่นดินสะเทือน
เป็นอย่าง ตาแล้วเป็นอย่าง
ได้แล้ว
อย่า
แนวสิเอาชนะใจอีพอกับอีเมบลูพัดฟ้าลั่นพุ่งสถานแผ่นดินสะเทือน ต้องไปซื้อมาใส่ บ่ได้การแล้ว ต้องไปซื้อมาใส่
หืม
โอ๊ย
เป็นอย่างไรยาย
กูอะไรว่ากูเจ็บหัก กั้นไว้บอกว่าบ่ให้เว้าบ่ให้เว้าเสียงมันสิเข้ากล้องว่าซั่น
เอาสากนี่จะบอกคนบ่อยเว้า
เออมันสิเข้ากล้องว่าซั่นกั้นไว้ตั้งโดนมีแต่สิหาคนมักเว้าเนาะ
อ๋อ
ผม
โอ้ยยายเอ้ย ว่าในห้าพี่น้องครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยคอลอคอแลเอาเนาะเนี่ยพี่น้องจะถือสายถือซ่า
อืม
คือว่ามื้อนี้ให้คำ ให้คำ
โดนโดนเทือพอกัน
พี่น้องอืมพี่น้องเห็นแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจื้นลำเพลิน Official ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งทั้งช่องของเสียงเพลวเมืองสกลอ่าอย่าลืมฝากไว้ให้พี่ให้น้องกดติดตามหลายๆคนแน่อ่า
ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ
โดนๆ จ้ะเอาว่าเป็นหยัง ไปโชคดี อ่ะ
ก่อนสิไปนี่จากกันนี่ก่อนสิแล้วงานเอาจักเรื่องเลย
อันไม่ยายจื้นสิเว้าเรื่องหนึ่งสู่ฟัง
นี่ยังไงแม่
เออคนไทยมาเบิ่งที่เพิ่นว่าสิหาซื้อที่
คนภาคกลาง
คนภาคกลาง
อืม
เออเพิ่นก็พากันย่างมากับเจ้าของให้เจ้าของที่ละ
เออ
เออย่างมาย่างมาหมอนั่นเพิ่นผัดโอ้ย ปวดชายเพิ่นสิไปหน้าแบบบักโจกมาพร้อม
เออปวดไทย เจ้าของที
บ่หน้าฟ้ากันไปน่ะเออเพิ่นมาฮอดเพิ่นปวดชายเพิ่นเห็นฟ้าจังซี่ละเพิ่นได้สาบักโจกจึกไว้
เออง่าพากันไป เออ
เออเพิ่นก็เลยเข้าไปขี่
เออ
อยู่อยู่ข้างบ้านจังซั่นล่ะ
กับ
คนไทยผัดย่างมาพ่อเออย่างมาย่างมาถามเรื่องให้เออตรงนี้ว่าจะถากถางออกแล้วก็จะปลูกไร่อ่าปลูกเอ่อทำเป็นโรงงานเออไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่แต่ต้องคุยกันหน้าสันเดี๋ยวไปประเทศบักโจกสามอยู่นั่น
เออ เออ เออ
อ้าว จอบใครล่ะว่าจันหมอเออหมอนั่งขี่หมอนั่งขี่อยู่ในป่าไป
จอบใครล่ะ
บ่ได้จอบนั่งขี่
<laughs> บ่ได้จอบนางขี่มาดิ <laughs> จอบใครหลับพะนะโอ้แก้ว ใหญ่
ฮะ
ไม่ยังละเมื่อกี้นี่
เหยียบขี่หมา
เห็นหมาบ่ล่ะ
บ่มีแต่ขี่มันก็ห้องได้
เหยียบมันตายนะ
เออมีแต่ขี่มันก็ห้องได้
ห้องว่าอย่างไร เฮ้ยบ่ขึ้นน้าบ่
ฮะ
บ่ขึ้นนาติ
ยันเหยียบดัง
<laughs> บ่ขึ้นนาบ่ยันยับดังวะนะ
โทรแอนเอ็นโทรศัพท์ห่างอืม
ไม่หยังใหญ่
ของเก่าๆเด้อ เอามาแลกไข่ไก่
อืม
สาดยางพาราพะนะ
อืม
อ้ากูได้หลับไปนอนบ่นอนซั่นดอก
ว่าอยากนอน
โอ้ยว่าเพื่อนว่า
เขามาขายของสวยนี่
ไปซิดเบสมาเนี่ยมื้อคืนมันบ่ได้นอน
ครับ
ก็เลยมานอนอยู่เฮือน
อืม
ว่าเสียวจักงีบแน่สันดอก
อืม
เพราะต้องโงยหัวลงเท่านั้นละ อารานาราในได้บอกไม่บอกเมื่อสนองสนใจสามเลือลอยได้พริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาแล้ว เอาแล้วกูบัดนี้ได้นอนบ่นอนวะ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาได้ได้พี่น้องได้ด้านในด้านในบอกไม่บอกมือได้สนอกสนใจอยากได้พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
เออ
กระพานไปละขั้นนั้น
ขั้นผ่านไป
อืมกำลังสิเสียบลงอีกกำลังสิมอยมอยลงอีกมาแล้วครับมาแล้วบริการติดตั้งรางน้ำรองน้ำฝนมาแล้วครับ เอากูได้นอนบ่นอนมื้อนี้สนุก ของสิเสียบไปอีกบาทบ่ท่านโดนมาได้บาทนี้
เออ
อ่ะไปเรียนที่นั่งด้านไหนด้านได้ได้คันมีแท็บเล็ตห่างโทรศัพท์ห่างเอามาแลกสาดยางพารา ไข่ไก่ โอ้ยได้นอนบ่นอนเลยนะบ่ท่านโดนปีกปีก ปีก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 
อืม
มาบีบแต่ยังออกไปเป็นรถดูดซ่วม ลูกคือเรื่องย่างไปหน้าบ้านแล้ว
เออ
บ้านอื่นสู้ขายบ่ได้ติสู้มาขายแต่บ้านหมอนี่บ่ฉัน
มันมาเอาเพื่อเพชรอุดร
เออได้ว่าแล้วก็ย่างเขาย่างเลยเนี่ยกูสิเงินคนบ่สะดอก
เออเออ เขาเพิ่นกระซอยกันหาเขามาหากินล่ะ
ว่าบ่ได้ว่าดอกบ้านอื่นก็ไปขายแหน่ยังมาขายแต่บ้านห่างกันบ่พอนาทีเด้เพียว
ไล่เขาไล่เขาติ
เออ
อืมอืมพี่น้อง
บ้านนี้เฮามาอยู่มุมสี่แยกแม่นบ่
เออเออ
เออทางนี้ก็ไป ในบ้านทางนี้ออกนอกทุ่ง
อืม อืม
ทางนี้ก็เป็นเส้นอ้อมบ้านเส้นนี้ก็ออกไปโรงเรียน
อืม อืม
มาพ้อกันสี่คันเอา
จอดใส่กันเลยติ
ไว้หน้าใส่กันอยู่สี่มุมแหม
เออว่าไหนบัดนี่
บริการติดตั้งรางน้ำไข่ไก่นะไข่ไก่หัวแผงกระเทียมพริกแดง พริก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  ปวดหัวยาวๆ อยู่สี่แยกแม่สิมาประจบกันพอดี
เออ เขาบ่จะเขาจะบ่บ่บ่หลงคำเว้ากันติคือจังลูกนิมิตนี่แม่งก็
สปอร์ต
เออว่าได้ก็ใหญ่
สปอร์ตตัว
ว่าเปิดสปอร์ตเอา
เออเขาเปิดสปอร์ตเอามันก็บ่โอ้ยคันรอออกไม่ลงแล้ว
ถ้าแม่นเว้าคือสิหลงเนาะ อืม
เออซุ่มบริการติดตั้งรางน้ำไข่ไก่มาแล้วสิวะ อาติดตั้งไข่ไก่ได้พี่น้องปัจจุบัน อาด้านหน้าด้านในได้สนุกสนใจนะพริกแห้งหอมแดงติดตั้งล้างน้ำก็มีเลย
เอาน้ำกันเลยที่คือกี้กี้น้ำกันเลย
ร่วมกันเบิด เออ
ต่อด่ากันไปรถ
ซีดีเนี่ยต้องรถดูดซ่วม
เป็น
บริโฆษณาปิ๊ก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 นั่นแหละบีบแต่
ไม่ได้บอกอะไรเราดูสวมเนาะ
เออ
อืมพี่น้องครับตอนนี้เรากำลังรอนะครับผมนะกินอาหารอาหารว่างเอ้าย่าย
ฮะ
นี่ยังก่อนนี่มันเป็นอาหารว่างอยู่สิ
พอได้ยินแต่ว่าอาหารว่างผมบ่กล้ากินบ้านข่อยเอิ้นกล้วยทอด
ฮะตีอาหารอาหารว่างเป็นไงสัน
อืม มันบ่มีหยังแล้วนี่มีกล้วยทอดมีแต่จานเปล่าแล้วกันอาหารว่างอันนี้มีกล้วยทอดอยู่ก็บ่เป็นอาหารว่างนี่ดิเอากินกล้วยสาบบ่แน่บ่กล้ากินแล้วกล้วยสาบบ่ดิ
นั่นบ่ เออ อืมอยากเป็นยังล่ะ
มันสาบ
สาบสาบแซงนี่บ่ได้สาบเหม็น
สาบบ่แล้วสาบสุยกุย
โอ้สาบสวยคุยว่า พี่น้องครับอันนี้กล้วยสาบน้ำผึ้งตัวนี้แต่สีเหลืองงามปัดนี่
อืม
อืม
มันบ่แม่นเสียงอ้อยข้างเด้ เพราะว่าคนเด้ว่าซั่น
เออเพราะเจ้าถิ่นเป็นตรงนี้จุกเจ้าสะจะ
เออ ผู้ข่อยก็สิโยกขึ้นจ้าเดินหน้าว่านว่าแล้วน้ำจอบประมาณ
ใส่อ้อยเฮาถือกับปุ๋ยหยังเกาะ
สงสัยสงสัยปุ๋ยเฮามันถือกับอ้อยเบิ่งฟังเสียงอันนี้ความสุขด้วย
อืม
ดูดู
เออ
ดุย ทีนี้ปัญหาเรื่องดุย
ภาษาเลยบ่ดุยนะ
เออ
กับไหม
บัดนี้เออหลังจาก หลังจากหันเอ้าฟังเบิ่งคักๆมันบ่แม่นเสียงอ้อยข้างดอกเฒ่าเสียงคนประมาณนี้นะ
พร้อม
โอเค
อืม
ลองสเตท
สปีดครับ สามสอง หนึ่ง action
โอ้ย
นี่ล่ะสงสัยปุ๋ยเฮาถือกับอ้อยฟังเสียงมันมีความสุขเด้พุ่นน่ะ
โอ้ย
โอ้มาเสียงคืออีหล่าเมื่อคืนนี่เทว่าสู
โอ้ย
ฟังดีๆด้วยฟังดีๆด้วยมันบ่แม่นเสียงอ้อยดิไอ้ว่ามันเสียงคนนี่เนี่ยเอาไม้ด้วย
โอ้ย จ้า
นั่น อีกแล้วกูว่าแล้ว
ว่าตะหึง
บ่มีเวียกหยังมาจอบเบิ่งตั้งแต่เฮาใส่ปุ๋ย
เออก็อยากหู้เนาะอ้อยงามปานนี้ก็อยากหู้ว่าคุณพ่อลูกเคยใส่ปุ๋ยหยังฉันดอก
บ่มีเวียกอีหยังเนาะ
เอา
กันนี่ละเวียก พ่อพ่อโตอ้วนนี่นะ
ไม่ยังอีกบัด
สายจอบเนาะ
มาหาร้อยกินอ้อย อ้อยเฮาจนอ้วน
ครับครับ เรียกยังลืมมัน จุดนี้กันนี้อันหมาไหม
เออ
จะไปโยนหมาไปก่อนนะ